ฉันเองก็เคยเป็นเหมือนเหมือนกับเธอ
นั่นปรียาน้องสาวฉันเอง
แกไอ้วาลิส
ปริยา
เอา รู้จักกันด้วยเหรอ
รู้จักดีด้วยพี่พัดแล้วก็รู้ด้วยว่าผู้ชายคนนี้ไว้ใจไม่ได้เชื่อใจไม่ได้ไม่มีความเป็นสุภาพบุรุษ
นี่คุณก่อนที่คุณจะว่าผมอ่ะฟังผมอธิบายก่อนได้ไหม
นายจะมาโกหกอะไรฉันอีกอ่ะฉันไม่ฟังคำของนายแล้วไอ้คนเลว
คำก็เร็วสองคำก็เร็วคุณฟังผมอธิบายก่อนสิเรื่องในวันนั้นน่ะผมไม่ตั้งใจผมขอโทษและผมก็ไม่มีเจตนาคิดจะทำร้ายคุณด้วย
นายมันก็ดีๆแต่ขอโทษขอโทษขอโทษอยู่ได้ฉันเบื่อคำขอโทษของนายแล้วไอ้คนเห็นแก่ตัว
คุณนั่นแหละเห็นแก่ตัวคุณไม่ยอมฟังผมอ่ะ
นี่ ทำไมฉันต้องฟังนายด้วยอ่ะฉันเป็นคนเสียหายนะ
นี่คุณ
อ่ะพอพอแล้วทั้งคู่เลย
คุณพัดครับ ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับ
พี่พัดจะไปฟังมันนะ
ใจเย็นๆก่อนได้ไหม คุณวาริศคุณไปคุยกับฉันข้างนอกก่อน รออยู่เนี่ย มานี่
คุณพัดครับคุณไม่เชื่อผมเหรอครับ
เชื่อ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะในเมื่อคนที่คุณต้องทำให้เข้าใจเนี่ยคือน้องสาวฉันแล้วตอนนี้ก็กำลังร้อนอยู่ ยิ่งพูดเรื่องมันก็ยิ่งไปกันใหญ่ ฉันว่าตอนนี้ คุณไปก่อนแล้วกันนะ เรื่องนี้ฉันจัดการเอง อ้าวนี่ ทำอะไรเนี่ย
ยายจะกลับบ้านยังไงยายก็ไม่วนอยู่บ้านเดียวกับผู้ชายเร็วๆแบบนี้เด็ดขาด
ไม่ได้นะ
แต่ว่าพี่พัดอย่า
ไม่มีแต่ ใจเย็นลงหน่อยได้ไหม ตอนนี้เราเหลือกันแค่สองคนพี่น้องนะ ยายต้องฟังพี่
ถึงขนาดพาน้องมาอยู่ที่บ้านด้วยเหรอคะเนี่ยตายแล้วนางนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะคะพี่ไวยขามันไม่เกรงใจพี่ไวยกับคุณป้าเลยนะคะอีกหน่อยไม่ไม่พาญาติโกโหติกามาอยู่ด้วยเหรอคะเนี่ย
คงไม่หรอก เพราะว่าพัดเนี่ยเขาไม่มีญาติที่ไหน นอกจากน้องสาวคนเดียว
ก็นั่นแหละค่ะแต่เราไม่ใช่กรมประชาสงเคราะห์นะคะ
นี่ คนที่กุลกำลังพูดถึงอยู่เนี่ยคือเมียพี่นะ และพี่ก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกอะไร ในการที่เขาจะเอาน้องสาวมาอยู่ด้วย เพราะนั่นก็ถือว่าเขาเป็นน้องเมียพี่เหมือนกับกุล ถูกต้องไหม พี่รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวพี่มากเกินไปแล้วนะ ทำแบบนี้พี่ไม่ชอบเลย
ไวอ่ะ
ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้วก็กลับไปได้ พี่ต้องทำงานละ
นางนภัส แกมันหนามยอกอกชัด แกมาที่นางมารร้ายอะ พวกแกคนเดียว พี่ไหวถึงไม่มีเยื่อใยกับฉันเลยอะ เกลียดแก นางนภัส อีกแก มันต้องเพลงนี้ ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอมันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ เธอกินผู้ชายเป็นอาหาร แล้วอันตรธานไปในยามราตรี ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ ไปไป ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
ไปไป ไปลงนรกด้วยกันที่รักฉันจะลงโทษเธอ
ใครร้องเพลงนี้วะ
เวลาของเธอหมดแล้ว
เพลงโปรดข้าเลยรู้ไหม ไปเอาไมค์มา
แต่เขาร้องอยู่นะครับป๋า
เฮ้ยนี่ประเทศไทยเว้ยข้าจะร้องก็ทำอะไรก็ได้ที่ประเทศไทย
เธอทำให้ใครเธอรามัน
สวนลุมกูก็ร้องมาแล้วคนฟังเป็นแสน
ลับ
ครับ
ไปเอาไมค์มา
เธอต้องให้ฉันกันมอนรับเอาเดือน
ครับผม ขอไม่หน่อย ป๋าครับนี่ครับ
เธอเธอจนใจ
ไหน
แตกสลาย
ไมค์ยังดีป่ะลองหัว
เธอว่าตัวลายนรกสวรรค์ยังสะเทือน
เปิดตรงไหนวะ
ข้าคือยมทูตมารับตัวเธอ
ไปไป ไปลงนรกเถอะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไปไป ไปลงนรกเถอะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไป
ลงเสียงจริงเลย คืนไปเลย
ฮัลโหล test ขออนุญาตครับผมชื่อต่อสกุลไม่ทราบคุณ คนสวยชื่ออะไรไม่ทราบครับ <laughs> อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ผมเพียงจะอยากแนะนำตัวเพราะรู้สึกว่าเราทั้งสองนั้นมีรสนิยมในการฟังเพลงนั้นตรงกันเป๊ะเลย ผมชื่อต่อสกุล แล้วคุณ ชื่ออะไรครับ อืมสงสัย เป็นใบ้ละมั้งเนี่ย
นี่จะมาใบ้บ้าบออะไรฮะ
อันแน่แล้วแล้วก็พูดได้เสียงดีซะด้วย นี่ ผมอยากแนะนำนะผมชื่อต่อสกุลคุณไม่บอกชื่อไม่เป็นไร แต่เอ๊ะรู้สึกว่าหน้าตามันคุ้นๆยังไงพี่ลึกนะเหมือนกับว่าเพิ่งมาเจอกันเร็วๆนี้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งเนี่ย
นี่ไอ้เท่าหัวงู มุกเสลอเสลอแบบเนี้ยนะไม่ต้องมาเล่นกับฉันเลยนะไม่ให้พ้นเลย
อืม ถ้าหัวเป็นงูละฉกคุณตายไปแล้วฉันไม่ได้เล่นมุก ขอโทษครับผมไม่ได้เล่นมุกนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่ารู้สึกจริงๆว่า เคยเจอกันที่ไหนสักแห่ง ในประเทศไทยเนี่ย
โอ๊ย รำคาญอุ้ยทำไมแถวนี้เป็นคนแปลกๆทั้งนั้นเลยเนี่ยน้องเก็บตังค์
ไอ้น้องอยู่กับที่เฉยๆเลยเองไม่ต้องยุ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๋าจัดให้กินฟรีมื้อนี้เลี้ยงเองครับ
ดีค่ะ
อ้าวชอบอะสิอ่ะ หลอกกินของฟรีแล้วไปเลยเว้ย ดูเดินสะบัดก้นงอนขนาดนั้นเดี๋ยวรอด้วยขอซ้อนท้ายไปลงปากซอยด้วยคน หน้ามันคุ้นๆยังไงวะนี่วะ นึกไม่ออกงูเต็มกระบาลนึกไม่ออก
ป้าแพ้วคะป้าแพ้ว
ฟังนะไปนะ
ป้าแพ้วคะป้าแพ้วเห็นพี่พัดปะคะ
หูบอลนะบอล
อืมแล้วห้องอยู่ตรงไหนอะคะ
ขึ้นไปชั้นสองห้องสุดท้ายซ้ายมือ
อะไรนะป้า
ชั้นสองห้องสุดท้ายซ้ายมือ
อ๋อชั้นสองห้องซ้ายมือขอบคุณนะคะ
อืม
ห้องซ้ายมือ สองห้องซ้ายมือ สอง นี่ มีแน่ๆเลย พี่พัด
ปิยา เอ้า ปิยา คุณเป็นอะไรปะเนี่ย
อย่ามายุ่งกับฉันนะ
มาเดี๋ยวผมช่วยคุณ
อย่ามายุ่งกับฉันนะไป ไอ้โรคจิต ไอ้บ้าโรคจิตทำไมมาทำอย่างนี้ไอ้ลานะคนดูแลทำไมมาทำอย่างนี้ อ้าว
ปิยาเป็นอะไร
พี่พัด คุณวาลิศทำอะไรอ่ะ
คุณพัดคือ อุ้ย ผมเปล่านะครับคุณพัดผมไม่ได้ทำอะไรปิยาจริงๆก็ปิยาดันเปิดประตูตอนที่ผมอาบน้ำเสร็จพอดีอะ
นี่นายหาว่าฉันไปแอบดูนายงั้นเหรอ
หรือว่าไม่จริงล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปห้องเขาทำไมเนี่ย
ก็ยานึกว่าเป็นห้องพี่พัดนี่ใครจะคิดแต่ว่าเป็นห้องไอ้ลามกเนี่ย
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
นี่นี่นี่ พี่ว่ามัน น่าจะเป็นความเข้าใจผิดกันมากกว่าอย่างเงี้ยคุณวาริศคงไม่ได้ตั้งใจหรอก
แต่เขาพยายามจะลวนลามยานะพี่พัด
พอเหอะนะอืมบอกให้พอก็พอสิเขาก็ไม่ได้ตั้งใจเขาไม่รู้นี่เขาเข้าใจผิด เอาเป็นว่าสองคนนะแยกกันกลับห้อง นะแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกันอีก ขอโทษแทนน้องด้วยนะคะ อืมนี่จะไปทำงานแล้วบ่นอะไรอีกอะ
งั้นพี่พัดต้องให้ยาไปกับพี่พัดนะยาไม่อยากอยู่เวลามกนี่สองคนน่ะ
โอ๊ยตายแล้วเธอฉันไม่ทำงานฉันไม่ได้ไปเดินเล่น
นะ ยาไม่สร้างความวุ่นวายหรอกขืนพี่พัดปล่อยยาอยู่ไว้นี่นะยาขอฆ่าตัวตายดีกว่า นะ
ฆ่าตัวตายเลยเหรอ
นะ
ฉันเองก็เคยเป็นเหมือนเหมือนกับเธอ